สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมารับ เขียวเหลืองเข้าอีกหนึ่งคันครับเป็นปี 2011 นะครับผมคันนี้ กำลังจะเอาไปปลดป้ายนะครับ ก็เดี๋ยวปลดป้ายเสร็จเราไปทำสีที่บ้านนะครับ ผมสุรินทร์นะ คนพ่นเพื่อที่จะปลดป้ายนะครับ แบบนี้เพราะว่าในขั้นตอนของการจะทำสีเราต้องปลดแบบนี้นะฮะ
อ้าว วันนี้เราไปไหน
นะครับนี่
กุญแจวาง
ก็
เนี่ย
ท่านใดอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ว่าการปลดป้ายรถเป็นยังไงนี่ เราต้องพ่นแบบนี้ก่อนแล้วก็ไปปลดป้ายนะครับ แต่ถ้าเราพ่นแบบนี้เราไม่ซื้อนี่คือมันจะมีปัญหาเลยคือเราจะออกจากบ้านเขาไม่ได้เลย <laughs> เราพ่นแบบนี้เราจะหนีคือถ้าเราไม่ซื้อนี่คือเราแบบ เราเป็นคนพ่นเองแล้วถ้าเราไม่ซื้อนี่ เราบอกโอ้ ผมเปลี่ยนใจแล้วนี่คือออกจากบ้านไม่ได้นะ <laughs> คุยกันยาว
ตีเลยอ่ะ เราไม่เรียกตีเลย
ตีเลย นี่นะครับจู
ใจเย็นๆเดี๋ยวหลังพี่ไปเที่ยวสุรินทร์
ก็รอเอกสารคู่มืออยู่นะครับเดี๋ยวเขาจะวิ่งมาส่ง กำลังโทรหาพนักงานอยู่นะฮะปลดป้ายก็รอที่คนส่ง มาถึงตั้งแต่ ประมาณตี 4จอดนอนที่สระบุรีนะครับผมรอให้มันสว่างถึงจะเข้ามานะครับ เกรงใจเจ้าของรถเขานะครับ นี่ ท่านใดสนใจชื่นชอบเกี่ยวกับโฉมนี้ทักมาได้เลยนะครับผมไม่ค่อยมีหายากมากนะครับ ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยขายกันนะครับไม่ค่อยขายกัน อันนี้ขอนะครับมาขอเลยนะฮะ
ออกไปก็ไม่เติมน้ำมันเลยนะ
มาขอเจ้าของเลยนะครับ
บอกก่อน
ไม่มีแล้วครับหายากมากนะครับเจ้าไหนก็หายากนะฮะ
ช้า
<coughs> สภาพที่สวยแบบนี้หายาก
มองดูก็อยากจะเติมน้ำมันเลยแห้งแก๊กเลยมา
นะ
ไปเติมเลย
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ดูคลิปแล้ว สนใจก็ทักมานะครับ ขอบคุณทุกการติดตามจริงๆนะครับ